Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ EP นี้นะครับ ผมมาพูดถึง 2 รูปแบบร้านอาหารบน GrabFood นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมมาเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตามนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมทาง Grab นะครับ จะมี 2 รูปแบบร้านอาหาร แบบแรกจะเป็นร้านแนะนำนะครับ ร้านแนะนำจะทำออเดอร์ไว้รอคนขับนะครับ พอมีงานเด้งเข้า ทางร้านจะมีเครื่องรับออเดอร์นะครับ แล้วก็ทำอาหารไว้รอ พอคนขับมาถึงร้านนะครับ แจ้งเลขออเดอร์ ไม่ต้องจ่ายเงินสดนะครับ แล้วก็รับใบเสร็จมานั่งรออาหาร แบบที่2นะครับ จะเป็นร้านเงินสด คนขับต้องมาสั่งออเดอร์ที่หน้าร้านนะครับ จ่ายเงินรับใบเสร็จรออาหารนะครับ มีบางร้านนะครับที่เขามีเครื่องรับออเดอร์นะครับ เขาทำอาหารไว้รอ พอคนขับมาถึงจ่ายเงินรับใบเสร็จนะครับ พอจะเข้าใจไหมครับ ร้านแนะนำกับร้านเงินสดจำกันง่าย ๆนะครับ ร้านแนะนำจะทำออเดอร์ไว้รอคนขับนะครับ ร้านเงินสดคนขับต้องมาสั่งออเดอร์ที่หน้าร้านนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับ Grab นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับ ขอบคุณครับ